หมวกยาว
ใหญ่
ตึ๊ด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 ตึ๊
เดี๋ยวคนนี้เหมือนโป๊ปะ
ดตึ๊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 ด
ขอเชิญทุกท่านนะร่วมสนุกกันด้านหน้าเวทีนะครับ ไปโยกย้ายสายสะโพกกันบ้างนะ
โอ้ โอ้ยตัวนั้นนี่อ่ะ เป็นสปีดด้วย เอา
โอ้ยแล้วเรือมัน
เอาเขาก็ติดรู ติดรู เฮ้ยอย่ามาตามกันดิว่า อันนี้บอลลูน ชนด้วยเหรอ ชนก่อน โอ้นี่หวาน เออ
Okay, that's it. Get me out of here, man.
นี่แหละที่ลูฟี่เข้าไปมีนาคิโอด้วย พ่อของลาบูนเฮ้ยอย่าชนกันสิวะ
Feel like I'm in Moby Dick.
เพราะว่านั่นตรงน้ำแดงๆน่าจะเร็ว ติดบูธเธอ โอ้โหเข้าไปในวานยาวขนาดนี้เดียวเลยเหรอ เธอมองดูข้างล่างได้ปะ ไม่ได้ลงรู นี่มันทางลับที่ตัวร้ายเรื่องชินจังภาคล่าสุดมันเข้าไป ภาคโรงเรียน
Oh, yeah, I'm good.
ที่คาซามะน้องอยากจะเรียนเก่งหรือว่า จะสอบติดโรงเรียนแต่ ตัวร้ายมันมีทางลับแบบนี้คล้ายๆกัน อ้าว เอาเธอ
มัน
ไอ้ทางเมื่อกี้เราก็ยังไม่ได้ไปเลยอะว่ามันมีอะไร
น่าจะไม่มีอะไร
มาถึงนี่เลย
มันขึ้นเห็นเหมือน
หมวกกูหมวกกูหาย
เกมอ่ะเข้าใจใช่ป่ะเหมือนที่เราเคยไปแข่งกันในเกมอ่ะมันขึ้นถ้ำเหมือนกัน
How are we supposed to get to the top of the mountain from here?
ก็เหมือนแข่ง กันเล่นๆเนาะ
Oh, come on!
The lighthouse will take you to the top of the mountain. Just follow its light.
ตายเถอะ
But the light's not on.
Sometimes.
คนไปหมดแล้ว
Yeah!
เราเรียนไม่ฟิตยังไงเราก็ต้องมาไลฟ์บ่อยๆอาจจะมีคนที่ไลฟ์ดีกว่าเราก็ได้แบบนี้
The answer is hidden beneath the surface.
ไม่ไงดูคนเลย คนดูก็เป็นหมื่น
Dive in and dive deep.
เลย อิจฉาจัง
That looks chilly. I don't do well in cold water.
Oh my god เป็น part ที่เขาไม่อยากให้เล่นใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ดูแบบ มันจะยากดูดอง
ตู
Oh, this is beautiful.
ออกมา
Look at all the fish.
เอ้ยเธอเราหายใจได้เซียมตีฟ
Cowabunga!
ข้าวปาปากก้า
Wow, I've never dived this deep before.
เดี๋ยว
Hey, yeah, it's not chilly at all.
อุ้ย
But
ทางไหนให้ไปอ่ะทางขวาปะ
where's the lighthouse?
Should be close by.
หรือว่าทาง ซ้าย
I wonder how it'll help us get to the top of the mountain.
เอ้ยนั่นมันอยู่ในตู้อะไรสักอย่างตู้ปลานี่น่ะใช่ไหม
ก่อน
ข้างล่างนั่นมันโต๊ะกินข้าวอ่ะนี่เราไปจนภัยอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ย
มานี่แล้วเรา เนี่ย
มีนี้ด้วยอ่ะ
What is that machine?
I think it's right under the lighthouse.
ไป
อุ้ย
Oh.
ยังไม่ได้สำรวจเลยเนี่ยแล้วใครมันอยู่ในนี้ เนี่ยอ๋อไอ้พวกนั้น
What is this place?
ลงมาดำน้ำอยู่นี่
It's huge.
สาคูข้าวโพด ทับทิมอะไรนะข้าวโพด เฉาก๊วย
Aha, okay.
<laughs> เสียงมันเลยจุกูจะเกจะกูจะกูจะเกจะเกจะโหจะกู
Okay, yeah, of course.
อย่ามาเกกูสัมปู
Uh-huh, uh-huh.
มันทำตัวเหมือนมินเนี่ยนจริงด้วย
Hola! Over here!
มินเนี่ยนผสมคิ
Oh, great.
วี
Here we go.
เลือกให้หน่อย
โอ้ยเขาเลือกให้
Okay, I tell them.
เยสตอนนั้น
They're delighted you came all this way to
ทับทิม กรอบ
ใช่
เฉาก๊วยเธอเอาสาคูเขา
repair their candy factory.
<laughs>
เอาทับทิมกรอบ
เรือเอาราก
Say what again?
บัว
You see those generators over there?
เอารากบัวด้วย
มันมีรากบัวเป็น ซุปทับทิมกรอบ
Repair them, and the sweet candy will flow again.
นี่คือเมนูอะไรเหรอ
I see. Okay. So, don't tell me.
เอา สาคูข้าวโพดทับทิมข้าวโพด
We're just gonna bring the sweetness back into our relationship.
Of course!
เขาเป็นเฉาก๊วยนมสดแล้วกัน
Without sweetness, a relationship will die.
Yeah, right. Just throw us some sweets and we'll cancel the divorce.
Sweetness comes in many forms. Man, when was the last time you thanked Cody for taking care of everything in your home?
Ah.
Well,
And when have you shown me some appreciation for working overtime to support the family?
อ๋อใส่ทับทิมเอ้ยใส่ท็อปปิ้งเพิ่มได้
Huh? Huh? Huh?
Well, there was that time when,
Mm-hmm.
you know.
Mm-hmm.
Exactly. Now, turn on the candy production and make the sweetness flow again.
ดูเรากระตากระตากระตา
Hope you packed your
ปลาเธอไปอยู่กับปลาเขาโดนดูดเข้าไปในช่องอ๋อมันต้อง control ด้วยเธอ
Watch the edges!
ถ้าเธอตายแล้วเป็นยังไง อ๋อ อยู่ใครอยู่มัน
ก็
ดีแล้วอย่างเงี้ย ตายใครตายมัน
เอา
เธอจะได้ไม่ต้องมามีความรู้สึกว่าเป็นตัวถ่วงไง ไม่ดีอ่ะ โคตรดิ เออมันก็จริงอะเนาะไม่มีความรู้สึกเป็นตัวถ่วงอะ
นี่ไงไม่ได้เป็นตัวตวงแล้ว
แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าเขาไปเอ้ยนี่อันนี้ชอบเลยโอ้สไปแมนสไปเดอร์แมน จะไปทางขวา โอ้ย เนี่ยจำไม่ถึง ได้เริ่มใหม่ไหม
อ๋อแล้วเขาไหลไป
ไหลไปเริ่มใหม่
ก็
อ๋อต้องอันนี้ <coughs> ใครมาได้วะเธอ อ๋อมันให้เธอนี่ให้เธอแบบมาซ้ายเธอมาซ้ายเขาต้องไปขวา สบายว่ะ ไม่ถึง <laughs> สบายจังเลย ป้าย ฉันชอบอันเนี้ยอยากเล่นทุกวันเลย
เข้าเกมมาเพื่อเล่นแม่ง
Is that water?
เนี่ยนะ
เออห่วงใยได้ดีมาก
Machine!
Who cares?
สิ้นชีวี
Who cares? Water balloons are cool.
โอ้เย่
เข้าเกมเลย
โอ้โห วิ่ง
อ่า
กดค้างได้เธอ อ๋อมันขึ้นลงอยู่ในน้ำได้แล้วเธอค่อยเลือกว่าเธอจะ รีบแค่ไหน
ได้
อันนี้อย่ารีบนะค่อยๆไปซ้ายเธอต้องมาซ้ายนะไม่งั้นไม่ถึง สิบอกให้ กะจังหวะดีๆแล้วเราก็ไปกันเลย เย่เกาะอยู่ข้างบนพอดีไม่ต้องไปปีนอยู่บนเออเธอลองสูงๆดิ เข้ามาได้เหมือนกันนะ
แต่
ลงกันทันปั่น <laughs> โอ้ยใส่ขัดคำ ไปเลยเนี่ย กดค้างเลย แต่ไม ยามกระโดดอ่ะไม่งั้นเธอก็จะขึ้นมาข้างบนได้เลย เหมือนกับเขาไม่ต้องไปกระโดดอย่างนั้นเลยอ้าวเป็นไรอ่ะ <laughs> ให้ตัวละครเธอครับ เฮียมาก
เป็นว่าเห็น
All right, let's wind it up.
Yep,
ทำไง
we got this.
อ๋อหมุนไป หมุนดิ แล้วหมุนไปเรื่อย
เราต้องดูด
หมุนทำไม
เดี๋ยวเธอจะเพิ่งหมุน อ้าว เธอหมุนอันนี้มานี่มันเป็น แล้วมันจะดูดเอามันไม่ให้ดูดใช่ไหม
มันไม่ให้ดูด มันให้หมุนนั่นแหละ
หมุนจนน็อตขึ้นไปหมุนไปเรื่อยๆ
เออ ตัวอะไรมามาไม่รู้
แล้วเราไปเปิดไฟทำไม
ตัวอะไรมัน เพราะว่าอะไรอย่างเงี้ยหมี
Hey, it's working!
Look at that candy!
Oh, it's yummy.
Enough to give you toothache. Let's find another one.
แล้วเราต้อง
นี่ไง ตอนนั้นเหมือนจะมีอะไร ทางซ้ายนี่คือที่เรามา เร็วมากเม โอ้โห
โอเคมีข้างๆเรา แยกกันกัน
Well, funny running into all of you here.
มา
เฮ้ย
Hey, Cody, over here!
เคยเล่นเหรอ กด E รอเลย
แล้วมันมีคนแข่งกับเราด้วยนะ
จริงดิ
นี่ไงข้างๆ
ถ้าแพ้พวกนี้ก็คงน่าจะอายมาก
Ready?
Set!
Catch you later. Here comes the Iceman.
เฮ้ยมันแซง เฮ้ยเก็บไปได้สักอันเลยกู
I'm a speed demon.
Speed skating! Love it!
เออแย่งกันเองนี่เราต้องร่วมมือกัน
Catch me if you can!
I was born to skate.
เอานึกว่าจะเฟี้ยวโถเอ้ยตรงนี้ เธอก็พลาดละ
เออเหมือนจะแพ้ไอ้พวกนั้นเลยพวกอ้าว
See you later!
เขานึกว่ามันจะให้เท่อะมันไม่ให้เท่เลย
ไปแย่ง speed เขาเราเลย
Nothing to it!
That's it.
อะไรเขาจะเอาชนะพวกเกมนี้ได้ พวกมินเนี่ยน นี่ไงกูว่าแล้วมันต้องมาได้ เอา ตรงนี้มาไม่ได้ต้องไม่ต้องมาขึ้นมัน <coughs> สันดานมาก
อ้าว
แล้วที่สองได้ไงวะ เฮ้ยได้เท่าไหร่ อ๋อเรา3ไม่ได้ที่สอง
Here we come!
เราหา
เฮ้ยไม่ถึงไอ้มินเนี่ยนเร็วอย่ามา บังนะเว้ย เฮ้ยเธอมันมีอันหนึ่งที่โหนเชือกได้เธอโหนเชือกนะ เธอเชื่อเขา เชื่อเขาว่า ไปเลยทุกคน ว้าย พลาด
No problem.
ชนะแล้ว
I even beat the snow globers!
ได้ที่เท่าไหร่อ่ะ
They were blocking my path.
เอาไม่มีให้ดู
ไม่ แข่งกัน แต่ไอ้พวกนั้นมันแพ้เราอยู่แล้วว่าเราเข้าไป
Whew.
ไปเตอร์ไปเตอร์
Ooh, it's harpoon time!
นี่ ปกติ เฮ้ยเธอก็เจอไพเรต
Ah, and that's how the candy factory's connected to the lighthouse.
อันนี้คือลงไปก็คือรู้ที่ว่ามันทำงานยังไงใช่ไหม
Oh, yeah. All frozen up here.
เราจะวิ่งไปไหนอ่ะ
Contrast is fascinating.
เรือนั่นคืออะไรอ่ะ
อ๋อไปทาง ที่ทำงาน
อือฮะ
Note to self, follow pipes, activate pipes.
นี่เหรอ
A pirate ship? Oh, I have always wanted to be a pirate.
อ่ะ
Yarr!
ไอห่าทำกูพุ่งแล้วก็มีมาบวก
อ๋ออีเดีย
<laughs> อันไหนอ่ะ อันนี้เหรอ อ๋อ แล้วเข้าไป
โอ้โห
Ha!
เกลียดนะ
Woo! I can see the generator!
ทำไมอ่ะ
It's on the opposite side!
เราไปเข้าไปหมดที่อื่นเขาลงไปไม่ได้
ลงไปได้
ที่เปิดแล้วเปลี่ยนเขาเข้ามาแล้ว
เอา
บอย ก็ไปเปลี่ยน
เปลี่ยนอันอยู่ไหนอ่ะข้างๆเหรอ อ๋อ อ๋อ โอ้ไม่เห็นยากเลย
Ha!
อ้าว
โดดพลาดเองใช่ไหม และอีกฝั่งหนึ่งมีอะไรอ่ะ
เราแค่ไปแค่นั้นเอง
Ah, halfway there! <laughs>
ไม่ได้
So where do we go from here?
เฮ้ยเดี๋ยว แล้วมันยากยังไงวะ
ขึ้นไป ไม่ได้
ไม่ได้เธอหงายเลย
เรา
เขาไปไหนอะเธอโดดไปเองไม่ได้เหรอ ค่อยๆเดินลงไปอะ
Hey, May, try turning it around.
เอ้ยเดี๋ยวรู้แล้ว นี่ไงมันมีอีกทางหนึ่ง เอาเฮียแล้วเขาไอ้นี่ไม่ได้แล้วอะ โอเค อย่าเพิ่งเป็นไรนะ เธอไปอยู่ข้างล่างไว้ <coughs> ข้างล่างเลยข้างล่างเลย เชื่อเขาสิหัวเขาใส่กริ้ง
คือร้อย
เห็นไหม ไปแล้วเธอก็ไปนู่น
What happens if I spin it like...
ถ้าเธอตกนี่เหี้ยมากเลยนะ มันเป็นเรื่องของเธอเองนะถ้าเธอตกอ่ะ
มันเป็นเรื่องของเธอนะเธอทำเขาตก
นี่ไงเราก็ส่งไฟไปให้ ไม่เคยมันหมุนดอก
Second generator up and running.
เธออย่าเพิ่งดิเธอต้องพา พาเขา
ไม่เดี๋ยวไลฟ์สรุปนี้มันหมุนได้ไหม
Look at that peppermint goodness. Only one more to go.
ขึ้นมา ปาทางนี้หน่อยนะ อ๋อ <laughs> ผิด โดดไป
เธอไปไหนอะ
ไปดูดิมันยังไม่ได้มั้งกระโดดกลับมา เออ
ไม่มา
ส่งเลย ส่งไม่ได้อีกโอ้รำคาญจังน่าเหลือเกิน พาตายซะบอ อยู่นี่แหละ
โอ้ เธอปล่อยนี่แล้วเรามาที่นี่แล้วก่อน อ้าว
<laughs> จะเหลือ
บอกแล้วเลยไหนออก
เอา
เอ้า
เออเดี๋ยวยังอยู่ฝั่งนู้นอันนี้จะหันมาแล้ว โดดมา โดดมาเองได้เรา
เธอมันติดมุมเธอ เธอ พี่ตัวเตียงไง
ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวเธอเอาลงมาข้างล่าง
ตรงนี้มันลำบาก อย่าตายนะเผื่อมันให้ไปเกิด
เธอ
แล้วไปไหนอ่ะกลับบ้านแล้วใช่ไหม
นี่ไงอีแดงแดง
อันนี้เหรอ
เออ มันก็ที่เดิมป่ะ
โอ้ใช่
อ้าวแต่ก็มันทำได้แล้วไม่ใช่เหรอ
แดงๆนี่ยังไม่สำเร็จหรอ
เธอทำไมมันยังเป็นแดงอยู่เลย
เหลือกี่อันล่ะ เหลือไกลๆนู้นล่ะเราไปยังไง
เธอทำไมอันนี้ยังเป็นแดงๆอยู่เลยเราต้องกลับมาตรงกลางป่ะ
ทำงานไงวะ
หรือต้องเข้าไปดูอีก
อ๋อเหลือตรงกลางนี่ไงตรงกลางยังไม่มีแสงเลย นู่นไงไกลๆเส้นนี้ที่เขาบอก เออ เนี่ยข้างล่างเธอลงมา
Oh, I can see some shadow moving down there.
เจออะไรอ่ะเฮ้ยเธอ angler angler ปลา angler ทุกคนดูปลา angler
Help me with this wrench, Cody.
นานๆทีชีวิตคุณจะได้มีโอกาสเห็นอะไรแบบนี้นะครับแหก ตาดูบ้าง
Oh my, that's a big fish.
ใช่เหรอ
อ๋อเธอว่า
เข้าไปใกล้ๆเลย
ของตัวเธอ
ขอเข้าไปในปากหน่อยสิ
เธอมันสตาร์ทไม่ได้เราต้องไปทำให้เลยแดง
แม่งว่ายตาม
Seems to be fish food.
ๆใช่
Oh, this one feels good.